ครึ่งปีหลังมาเนี่ยถ้าผมจะแนะนำพระเก่าบางทีผมบอกสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโอ้โหพี่พี่พูดแล้วผมจะไปเอาที่ไหนอะไรเงี้ยแนะนำเป็นแบบว่าห้าวัตถุมงคลที่ร้อนแรงเข้าถึงง่ายทุกคนมีโอกาสจับต้องได้แม้กระทั่งเปรียบอย่างนี้แล้วกันวัตถุมงคลที่ไม่ทันแต่มีย้อนยุคอย่างนี้ดีกว่า
จับต้องได้
แยกกันระหว่างพระเครื่องกับเครื่องราง
ใช่ครับเครื่องรางกับพระเครื่องเราต้องแยกกันก่อนพระเครื่องก็คือพระเครื่องเครื่องรางของขลังก็จะเป็นพวกตะกรุดเบี้ยแก้หมากทุย ลาหูท้าวเวสสุวรรณนะอะไรอย่างนี้พวกนี้คืออยู่ในตระกูลเครื่องราง คือจริงๆแล้วเนี่ยผมดูหนังเรื่องบางระจัน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่คนไทยออกรบกันผมก็เลยอินก็เลยไปรื้อหิ้งพระที่บ้านแล้วก็ตะกรุดมาคาด คาดเอว มาห้อยคอแล้วก็ห้อยดอกเดียว ก็แล้วก็ห้อยยาวไปเลยอะไรเงี้ยฮะโดยไม่รู้ด้วยหลวงพ่ออะไรมารู้ภายหลังว่าน้าบอกเฮ้ยนี่เองเก็บไว้ให้ดีนะนี่ตะกรุดของหลวงพ่อเริ่มรู้จักเริ่มชื่นชอบเริ่มรู้ในสายนี้ นายทิติพันธ์โพกลิ่นนะครับแต่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการพระเครื่องนะครับจะรู้จักกันในนามอ้วนพระรามห้านะครับ จุดเริ่มต้นเลยเพราะว่าผมชอบเครื่องรางของขลังมาก่อนเลยเพราะซึ่งตะกรุดเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องรางยังไม่ใช่พระเครื่องอ่าก็ถือว่าเป็นเครื่องรางชิ้นแรก
แยกกันระหว่างพระเครื่องกับเครื่องราง
ใช่ครับ ถ้า ผมแนะนำเนี่ยห้าอันดับเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเบอร์หนึ่งเลยในใจผมนะฮะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงตำบลคลองพระอุดมนะฮะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับหลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากซึ่งโอเคปิดตาของท่านเนี่ยองค์หนึ่งเป็นสิบล้านอยู่แล้วสวยๆนะครับแต่ จะบอกว่าวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมที่ครองใจ ผู้คนมาตลอดเลยเนี่ยก็คือจะเป็นวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นในยุคหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงเบอร์หนึ่งก็คือเหรียญข้าวหลามตัดนี่คือโลโก้ของคนเมืองนนท์เลยย้อนไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้วผมเล่นพระใหม่ๆนะ เพื่อถ้าเห็นในคอใครเนี่ยห้อยเหรียญข้าวหลามตัดคนนั้นรู้เลยมึงคนจังหวัดนนท์แน่นอนแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหแพร่หลายผู้คน เข้ามาหลั่งไหลกันมาจากทั่วสารทิศเลยเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ ควันธูปไม่เคยจางนะ
อ่าผมเคยแอบแอบเห็นวัด
คือเนื่องด้วยหนึ่งอาจจะอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับใครไม่เคยไปก็ลองไปกราบรูปหล่อท่านดู สองนะครับ ท่านมีอมตะวาจาที่ยังคงความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมาร้อยกว่าปีก็คือว่ามีบันทึกไว้ในหนังสือประวัติท่านว่าก่อนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ยกำลังหง่อมเต็มที่แล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยนายหลุ่นแจ้งมานะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์รับใช้ปฏิบัติหลวงปู่เอี่ยมสมัยนั้นเนี่ยท่านมรณะ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด อ่ะคุณคิดดูดีกี่ปีแล้วนะฮะท่านก็บอกว่าหลวงปู่ มีอะไรจะสั่งเสียลูกศิษย์ไว้ก่อนมรณภาพไหมนะครับหลวงปู่ท่านบอกว่าหากมีเหตุสุขทุกข์ประการใดให้ระลึกถึงและเอ่ยชื่อท่านแล้วกัน ก็เป็นอมตะวาจาเลยหลายๆคนนักเลงโบราณรุ่นเก่าในเมืองนนท์เนี่ยก็จะเล่าว่าเฮ้ยโอ้โหกูมีอะไรกูนึกถึงหลวงปู่ผ่านหน้าวัดก็เอาน้ำน้ำในคลองกับพรมนึกถึงหลวงปู่อะไรเงี้ยนะแม้กระทั่งนะครับฟังให้ดีนะแม้กระทั่งนะครับบางคนบอกว่า เราไม่มีเงินเลยเราไม่มีตังค์ที่จะเช่าวัตถุมงคลเลยแม้กระทั่งรุ่นใหม่ๆร้อยสองร้อยฉันก็ไม่มีรู้ไหมเขาเอาอะไร ก้านธูป จุดธูปหน้ากระถางธูปหลวงปู่แล้วก็รอธูป
ที่เขาเรียกว่าตะกรุด
รอธูปหมดดอกแล้วเอาเอาก้านธูปเนี่ยกลับมาบูชาที่บ้านนะครับศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะอันนี้ต้อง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 ยอมรับเลยส่วนวัตถุมงคลคุณก็ลองไปหาเช่ากันนะครับรุ่นใหม่ๆที่วัดก็มีรุ่นไหนก็ใช้ได้ผมยังห้อยรุ่นใหม่ๆเลยนะครับเบอร์หนึ่งสำหรับผมก็ปู่เอี่ยมสะพานสูงอะที่สองเหรอผมว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะครับ
แต่เขาว่าหลวงปู่โตราคาแรงเนี่ยครับ
ราคาแรงแต่ว่าก็ยังมีรุ่นที่ทันท่านแล้วก็ราคาไม่แพงมากในหลักพันเนี่ยยังพอมีอยู่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านได้สืบทอดตำรานะครับลบผงมาตั้งแต่ครั้งสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับคำว่าลบผงเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปลึกอีกนะครับแต่คร่าวๆว่าการลบผงเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านจะสร้างพระองค์หนึ่งเอ้ยมึงเอาผงมากูเสกเป่าพ่วงเอามาทำพระเลยไม่ใช่นะครับคำว่าการลบผงโบราณเนี่ยเขาก็จะมีกระดานชนวนมีแท่งช็อก นะฮะเป็นช็อกเขียนยัน อ่าการเขียนยันเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ากอไก่ขอไข่ขอไข่ไม่มีเช่นจะลงอักขระแต่ละตัวเช่นนะกาโวสัมมโวจงบังเกิดลงมาเป็นนะอ่าแล้วคุณคิดดูดิทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะยันตีนี้สิงเหท่านก็มีผงมหาราชผงอิทธิเจผงอะไรของท่านเนี่ยหลายๆผงนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลึกถึงขนาดนั้นแต่รู้คร่าวๆแต่กำลังจะสื่อสารอธิบายให้ฟังว่าการลบผงเนี่ยเขาลบกันอย่างนี้พอลบเขียนยันบนชนวนเสร็จใช่ไหมท่านก็ บริกรรมคาถาเป่าพ่วงแล้วท่านก็เอามือเนี่ยลบ ลบมาเสร็จก็เอาผงอันนั้นนะ ผงที่ลบเนี่ยเอามาทำเป็นวัตถุมงคล นะครับซึ่งซึ่งก็จะคือท่านสืบทอดพุทธาคมการลบผงมาจากถ้าไล่กันไปเขาก็ว่าผมก็เกิดไม่ทันนะนะรุ่นเก่าเขาเล่ามาว่าท่านก็สืบทอดพุทธาคมสายในสายของ สังฆราชสุขไก่เถื่อนในสังฆราชสุขท่านก็อาจารย์สมเด็จพุทธาจารย์โตอะไรเงี้ยนะฮะท่านก็เรียนลบผงมาอ่าผมก็ในในมุมมองผมนะผมก็มองว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับเบอร์สองความเป็นจริงก็คือเออเราแค่บูชาวัตถุมงคลเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นขวัญกำลังใจให้กับตัวเราเองบางทีบางครั้งเนี่ยเราจะไปติดต่องานเจรจาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็อธิษฐานหลวงปู่ขอบารมีหลวงปู่ให้เขารักให้เขาเอ็นดูให้เขาเมตตาเรานะขอให้เขาทำงานอะไรให้มันคล่องขึ้นใครใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเอ่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมากกว่าสำหรับผมนะอ่าแต่บางคนอาจจะเคยเจออิทธิฤทธิอภินิหารอะไรก็ก็ก็อันนั้นก็คืออีกเรื่องนึงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาร้านกาแฟที่นี่ได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านกาแฟตั้งใจเจ๋งนะครับ Coffee ด้วยนะครับ